Go to เชียงคานค่ะ พาณิชย์ชวนเที่ยวตลาดต้องชม ตอนนี้เรากำลังจะพาทุกคนเดินทางไปยังถนนคนเดินริมโขงเชียงคานกันค่ะ ดูบรรยากาศรอบๆสิเห็นไหมวิวดีมาก ฟ้าคือสวยมาก เดินทางมาถึงเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่กันที่ถนนคนเดินริมโขงเชียงคานของจังหวัดเลยค่ะ เดี๋ยวช่วงค่ำจะพาไปเดินชมช็อปชิมขนมของว่าง ถึงแล้วตลาดหัวค่ำของเราชอบมากเลยถนนคนเดินเชียงคานกับเมนูโปรดอันนี้เลยขนมหรือเขาเรียกกันว่าข้าวปลูกงานั่นเองค่ะ เป็นข้าวเหนียวสีดำนะคะเอาไปคลุกกับงาขี้ม้อนหอมๆนะคะ ไปตำให้ละเอียดแล้วก็นำมาย่างบนเตาแบบนี้ นี่คือก่อนที่จะย่างนั่นเองนะคะ เห็นไหมบอกแล้วว่าเราชอบกินสิ่งนี้มาก อยากให้ทุกคนได้กลิ่นมันหอมมากจริงๆนะคะ เตาถ่านคือฟิน การันตีความอร่อยเลย ราดนมข้นหวานเยอะๆนี่คือที่สุดเลยค่ะ ฉ่ำจริง และที่นี่เขารับสแกนผ่าน e-payment หรือ QR code ทุกร้านเลยนะคะ ง่ายและสะดวกมากๆ คอแห้งแล้วขอกินอะไรให้ชุ่มฉ่ำหน่อยเถอะ เป็นน้ำลำไยสดกันเลยค่ะ อยากจะบอกว่าสดชื่นจริงๆ อร่อยมากหอมมากด้วยเช่นกันนะคะเดินเล่นไปค่ะทุกคน
กินไป
หันมามองอีกมุมนึง โอ้โห มีผีตาโขนด้วยนะคะ ผีตาโขนเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของที่ถนนคนเดินเชียงคานที่นี่เลยค่ะ เด็กๆก็เล่นดนตรีเก่งกันทุกคนน่ารักมากเลย ดูสิ น้องๆแบบน่ารักเก่งมาก เดินต่อมาอีกหน่อยเจอข้าวจี่ค่ะทุกคนกำลังย่างหอมๆเลยชอบมาก หากใครผ่านไปผ่านมาหรือตั้งใจมาเที่ยวเชียงคานของกินของอร่อยที่นี่เยอะมากมากันเยอะๆนะคะ